สวัสดีครับ เทสงานครับ ชักเจ็ดสิบห้า ยางเส้นเดียวยางตึงนะครับ ยางขนาดสิบสามมิล เอ่อ ล่อง อันนี้แปดมิลครับ ล่องแปดมิล กินลูกได้ทั้งห้า หก เจ็ดนะครับ ล็อกปีก ช่วยลดอาการสั่นของปีกนะครับ คลอนของปีกนะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง เอ่อ ยึด ปีกด้วยน็อตไทเทเนียมนะครับ ปลอมนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ยี่สิบเมตรครับ ดึงตลับเมตร ใส่ safe กด safe ยี่สิบเมตรครับ วัดด้วยตลับเมตรครับ ยางเส้นเดียวล่องแปดมิล ลูกห้ามิล ยาวสี่สิบเซน ดึงสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ นะครับ ไอ้ขวดบนเป็นขวดแก้วครับ ยิงไม่ได้ ผมตั้งเอาไว้บนขวดพลาสติก เพราะว่ากันมันลมมันพัดล้ม นะฮะ ตลับเมตรสิบห้าเมตร จุดยิงอยู่นู่น อันนี้สิ้นสุดที่สิบห้าเมตร แล้วก็วัดมาอีกห้าเมตรนะครับ ตรงขวดล้มเนี่ยคือห้าเมตร ยางเส้นเดียวครับ สิบสามมิล จุดเข้าจุดออก ถือว่าผ่านครับ แต่ลูกมันทะลุไปนู่น อันนี้บ้าน ตั้มสุนิตยางยิงปลาครับ พี่น้องผมเอง น้องผมนี่แหละ